พามาชมสต็อกหลังบ้านนะครับพี่มาบุกกองทัพกระบะนะ วันนี้ผมจะพามาดูรถกระบะที่ผ่อนเริ่มต้น 4,000 ถึง 5,000 กว่าบาทนะครับ เริ่มเลยไหมจากคันแรกเลยแล้วกันพี่มานะครับนิสสันนาวาร่าครับเป็นตัวปี 2018-19 อุ้ยปีนี้ปี 20 นะ ไม่ธรรมดานะครับ ราคา 200,000 กว่าบาท และผ่อนเพียงแค่ 5,000 กว่าเท่านั้นครับ ออกรถ 10 บาทนะ และลูกค้าซื้อรถมือสองนะครับ บางคนตกใจกลัวนะไม่กล้าซื้อนะครับ เพราะว่าอะไรกลัวรถมีปัญหากลัวรถชนมานะครับ แต่เรามีรับประกันให้ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกลับไมค์ครับ รับประกันซื้อคืนเต็มจำนวน และลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาเซ็นเอกสารที่ร้าน ผมส่งสไลด์ถึงหน้าบ้าน และเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านด้วยนะครับ วันนี้เรามีโปรโมชั่นเอาแบงค์10มาแลกรับส่วนลด 100,000 แบงค์10นะพี่นี่ <laughs> เอาแบงค์10มาแลกรับส่วนลด 100,000 บาทนะครับ ทุกคันที่นี่ออกรถ 10 บาทได้ทุกคันเลยนะครับเครดิตดีออกรถ 10 บาทนะครับ ออกคนเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำนะครับ มาต่อมาครับครับยกสูงอันนี้ก็เท่าไหร่ 5-6 พันนะ ตัวนี้เป็น Ford Ranger นะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้รับประกันโครงสร้างเหมือนกัน รับประกันหลังการขายให้ทุกคันนะครับ ซื้อรถที่นี่ไม่ต้องห่วงว่า จะซื้อแล้วซื้อเลยนะ แต่ว่าเรามีรับประกันให้นะครับ ตามนั้นอ่ะมาต่อ HRV นะครับ ออกมาล้านกว่าบาทครับ วันนี้เหลือเท่าไหร่ 500,000 กว่าบาทนะครับ ตัวสีดำปี 2015-16 ประมาณนี้นะครับ สวยๆนะมีรับประกันโครงสร้าง อันนี้รอขัดเงาให้อยู่นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะ เดี๋ยวผมขัดเคลือบเงาให้ใหม่นะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดให้สวยๆเลยนะครับ นี่มาต่อฮะ แบรนด์ตลาดครับ Isuzu D-Max ยกสูง และตัวนี้แต่งจัดทรงให้ด้วยนะ ใส่แม็กสวยๆเลยนะครับ นี่ครับผม โอ้โห แม็กชุดนี้ก็ 30,000 กว่าบาทนะครับ ได้ไปนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนยางไม่ให้ด้วยพี่นะครับ จัดไปนะ คันนี้ถ้าใครดูคลิปนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวยกสูงครับ หน้า Stealth สวยๆเลยนะครับ ไฟหน้าตัวท็อปนะครับพี่ ออปชั่นของตัวท็อปอยู่แล้ว ได้ตัวยกสูง อันนี้เหลือราคาประมาณ 400,000 กว่าบาทนะ ออกมา 7-8 แสนนะครับ วันนี้เหลือ 400,000 กว่าบาท และผ่อนประมาณ 7-8 พันตลอดสัญญาด้วยนะครับนี่ข้างหลังต่อครับ รถเก๋งอ่ะ อันนี้เป็นอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะครับ ราคาแสนกว่าบาท เอาไป ผ่อน 2-3 พันครับพี่ แสนกลางๆครับ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดาและจัดทรงให้ด้วยอันนี้ ขับล้อเดิมๆมันเชยไปนะพี่นะ ผมใส่แต่งแม็กสวยๆให้นะครับ นี่เดี๋ยวรอล้างขัดเคลือบเงาให้ใหม่นะครับ เป็นตัวเกียร์ธรรมดารถบ้านแท้ๆเลยคันนี้นะครับ หรือยกอัพขึ้นมานะครับ เป็น 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะ ตัวนี้เป็นตัว Z นะครับ และจัดทรงให้ด้วย ตัว Z ออกใหม่ประมาณถ้าเป็น 4 ประตูมัน 900,000 กว่าบาทนะ 900,000 กว่าครับ วันนี้เอาไปเหลือราคาเท่าไหร่ดี 500,000 กว่าบาทครับ เป็นสีขาวมุกด้วยไฟหน้าตัวท็อปนะฮะ ได้ตัวท็อปไปแหละนะครับเป็นเกียร์ออโต้ส่วนมากเป็นตัวท็อปเลยนะครับ สวยงามนะฮะรับประกันทุกคันครับ ไม่ต้องห่วงนะซื้อที่นี่นะครับ ไม่มีการย้อมแมว ไม่มีการ อะไรอ่ะรับประกันแล้วกันต้องบอกว่ารับประกันหลังการขายและออกรถ10 บาททุกคันด้วยนะครับอ่ะ4ประตูผ่อน 6,000 ไงพี่เอ๊เป็นไงได้ปีใหม่ด้วยปี 2018ไหมตัวนี้ใช่ไหม ประมาณนี้เลยนะครับเป็นเชฟโรเลตโคโลราโด ที่สำคัญครับผมจัดทรงให้แล้วพี่ไม่ต้องไปทำเพิ่มถ้าอยากได้ชุดแต่งนะครับลูกค้าอยากได้ชุดแต่งผมขอแค่กดไลค์กดแชร์ออกไปและแคปหน้าจอทักบ้านเขียวเข้ามานะครับ @222A นะครับหรือโทร 0951989916 นะติดต่อมาเลยคุณจะได้ชุดแต่งแบบนี้ไปเลยถ้าลูกค้าดูจากคลิปนี้มานะครับนะ เก๋งแสนกว่าบาทครับพี่รถบ้านแท้ๆเลย Honda City นะครับปี 2011 ประมาณนี้เลยครับโอ้โหเจ้าของเก่าแต่งมาสวยมากเอาไปเลยครับแสนกว่าบาท จัดไปนะแล้วก็ต่อยาวๆครับ Isuzu D-Max 1.9 X Series ปี 2019 นะครับเป็นโฉมหน้า Stealth ตัวนี้ก็เหลือ 400,000 กว่าบาทครับและผ่อนประมาณ 7-8 พันตลอดสัญญานะครับนี่เดี๋ยวให้ดูนะห้องเครื่องเดิมๆนะครับ รับประกันโครงสร้างให้นะเครื่องเดิมไม่มีการทำไม่มีการ ย้อมแมวนะครับคานเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆทุกอย่างเลยนะครับไม่มีการ ย้อมแน่นอนนะครับ แผ่นเพจอยู่ครบนะฮะเครื่องเดิมๆนะครับสวยแรงนะครับสเกิร์ตรอบคันแต่งจัดส่งมาให้พร้อมแม็ก เป็นไงโคตรสวยเลยนะครับตอนนี้เท่าไหร่ละ4 นาทีอ่ะ มาต่อครับผมเอาถัดมาเก๋งนิดนึง เมื่อกี้ไปกระบะและมีเก๋งมาแซมๆนิดนึงนะครับก็อันนี้ Suzuki Ciaz นะครับรถ Eco Car อีกหนึ่งคันแต่โครงสร้าง body ใหญ่มากนะครับคือ นั่งได้กว้างมากๆนะครับไม่แคบนะถ้าตัวนี้ไม่แคบนะครับออกมา600,000 กว่าบาทครับ วันนี้เหลือ 300,000 กว่าบาทและผ่อน 5-6 พันตลอดสัญญาย้ำนะครับราคาที่บอกคือออกรถเพียงแค่แบงค์10แบงค์เดียวคือออกรถ10 บาทนะครับพี่ถ้าลูกค้าอยากจะวางดาวเพิ่มเติมมันก็จะถูกลงมาตามลำดับเลยนะครับขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยแล้วกันนะครับนี่ฮะปี 2021 ครับเลขไมล์เป็นแค่ 50,000 ครับเหลือ 300,000 กว่าบาทและแต่งฟรีให้ไม่มีคิดเพิ่มแน่นอนนะครับจัดทรงสวยๆมา ถัดมาอีก นี่ครับ แสนกว่าบาทครับผม Toyota Vios ปี 2012 นะครับตัวนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยรถบ้านแท้ๆครับจัดทรงให้สวยงามนะใครชอบคันนี้สกิดมาแล้วกันครับเหลือเพียงแค่แสนกว่าบาทครับเป็นสีฟ้าฟ้าครามสวยๆเลยนะครับ ถัดมาเอาเก๋งอีกสักหน่อยนะครับนิสสัน อัลเมร่านะครับอันนี้จะได้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะตัวนี้ปี 2018 นะครับนี่ฮะเหลือ 200,000 กว่าบาทครับและผ่อน 4,000 กว่าตลอดสัญญานะครับเหลือ 200,000 กว่าบาทผ่อน 4,000 กว่าถัดมาอ่ะอันนี้ก็เหลือเท่าไหร่ ประมาณ 2-3 แสนครับผ่อนประมาณ 5,000 ตลอดสัญญานะครับออกรถ10 บาทได้เลยนะครับ อุ้ยสวยรถหลังบ้านเยอะมากนะครับผมพามาชมรัวๆก่อนแล้วกันครับนี่ Isuzu D-Max X Series นะครับโอ้โหอุ้ยสวยจังเลยมาอยู่ด้านหลังได้ไงเนี่ยน่าจะไปจอดด้านหน้า <laughs> นะได้ตัวท็อปไปครับ X Series เป็นรุ่นเป็นรถตัวท็อปที่เอามาแต่งใส่ชุดแต่งของ X Series แล้วมันท็อปขึ้นไปอีกนะครับเป็นชุดแต่งเฉพาะเลยนะครับเนี่ยไฟหน้าตัวท็อปนะฮะคิ้วนะครับโครเมียมมีมาให้แล้วก็กระจังหน้านะครับเป็นของ Isuzu แถบแดงให้นะครับแบบนี้ไฟตัดหมอกมีครบเลยชุดแต่งรอบคันนะครับ และชุดแม็กจะเป็นชุดแม็กของ X Series เลยนะครับอยากให้ดูข้างในนะแต่ว่ามันเปิดดูไม่ได้ถ้าเป็นโฉมนี้จะมี2สีนะครับมีสีดำและตัวนี้ก็เป็นสีดำข้างหน้ามีสีขาวนะครับมีทั้ง2คันปี 20 ขึ้นไปนะครับนี่ชุดแต่งนะครับครบมา roll bar เหล็กแม็กนะครับครบหมดนะครับเป็นชุดแต่งของ X Series โดยตรงนะครับออกใหม่ประมาณ 900,000 นะ 8-9 แสนนะครับวันนี้เหลือเท่าไหร่ 600,000 กว่าบาทนะครับรถปีใหม่ด้วยนะ หรือตัวสูงไม่ชอบครับมา ตัวเตี้ยครับพี่จัดทรงให้สำหรับสายซิ่งนะครับพ่อน้องออนิวทั้งหลายนะครับฝากระโปรงคาร์บอนแม็ก จัดทรงโหลดนะท่อ ลั่นๆมาให้นะครับตัวนี้ก็ออกใหม่ประมาณ 800,000 นะ4ประตูก็เริ่มต้น 800,000 กว่าบาทอยู่แล้วนะครับวันนี้ผมจัดโปรให้คันนี้นะลด 50% ครับเหลือเป็นแค่ 400,000 กว่าบาทและผ่อน 7-8,000 ตลอดสัญญานะครับจัดไปนะใครชอบตัวเตี้ยครับสกิดมานะ ตัวไหนต่อดีอ่ะมา4ประตูต่อครับพี่นะครับ Revo ตัวหน้าใหม่นะเป็นตัว Z Edition นะครับพวกนี้ประมาณปี 22 4ประตูมีทั้ง4ประตูตัวเตี้ยนะครับพี่ชอบทรงไหนพี่เลือกเอาเลยจิ้มจิ้มมาเลยนะครับนี่ Revo หน้าใหม่นะครับหน้าหมูป่าอันนี้ก็จัดส่งให้ครับถ้าใครดูคลิปนี้และชอบคันนี้ผมเปลี่ยนยางให้อีก4เส้นนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนยางใหม่เลยยกชุดนะ4เส้นนะครับรับประกันโครงสร้างไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับอันนี้ก็ X Series อันนี้ก็รอผลอยู่นะครับเรียบร้อยแล้ว โอ้อันนี้ก็ถัดไปก็เป็น Revo นะครับเป็นปี 15-16 นะเป็นโฉมนั้น สวยๆจัดไปอันนี้ก็เท่าไหร่แสนกว่าบาทครับ Mazda 2 ผ่อน 3,000 ตลอดสัญญาครับตัวนี้ผ่อน 3,000 กว่าตลอดสัญญาราคาแสนกว่าบาทครับแสนปลายๆ ใครชอบจัดมานะครับอ่ะ ยัง อ่ะนะครับสุดท้ายแล้วกันพี่นะครับใครชอบคันไหนที่ผ่านแวบๆผมอาจจะพาดูไม่ครบทุกคันหรอกนะครับรถมันเยอะจริงๆนะครับวันนี้พามาชมหลังบ้านพอคร่าวๆนะครับใครอยากสอบถามเพิ่มเติมอยากดูรถเพิ่มเติมนะครับสามารถทักเข้ามาได้ @222A นะครับหรือว่าโทร 0951989916 อย่าลืมแคปหน้าจอนี้และทักเข้ามาด้วยคุณจะได้โปรโมชั่นในคลิปนี้นะครับวันนี้ต้องจากลาไปก่อนนะครับก่อนจากลากันไปฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมไปทำคลิปให้รับชมอีกนะครับวันนี้ผมสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้ลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ